สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิพามาเปิดราคาควายงามของงานแม่หมูเด้อครับเด้ออยู่อำเภอโนนสังครับผม บ้านนาล้อม
หน้าหลอก
เดี๋ยวเราไปสอบถามน้ำกันครับ น้ำกันเลยเด้อครับเด้อ เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่2เด้อครับ2 กรกฎาคม 2564ครับผมไปเลยครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวนะครับผม
แม่หมูจ้า
อยู่บ้านหนึ่งครับ
อยู่บ้านนาล้อมจ้า
อำเภอตำบล
อยู่ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจ้า
ครับผม
จังหวัดหนองบัว
ควายตัวนี้เป็นสายเลือดใดครับนี่
อันเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกเจ้า500,000จ้ะ
ลูกเจ้า500,000นี่นะครับลูกเจ้า500,000ครับผมหนาเงาดีครับดังคม ขวนจับตาดีนะครับเด้อ ควายตัวนี้ได้ลูกตัวที่ใดแล้วครับนี่
ลูกสองในท้องจ้ะ
ลูกสองในท้องนะครับเนาะเบิ้งนะครับเบิกบักพร้าวใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับผม ความสูงนี่
143บวกจ้ะ
143บวกเด้อครับเด้อวัดแล้วครับผม ใหญ่ยาวดีครับผมเป็นควายอ่างใหญ่ เป็นลูกเจ้า500,000นี่เด้อครับเบิ้งบันท้ายครับท้ายเปิดดี ครับผม แม่ลูกเด้อครับเด้อ ผสมเจ้า สร้างลุมพูเนาะครับเนาะนี่ครับผม ตอนอยู่กับเสียเอียวครับผม เป็นช้างลุ่มภู ผสมได้ จากเดือนแล้วครับเนี่ย
อีหน่อยบ่ทาย
1 มกราแม่จ้ะที่ว่าได้ 5 เดือน
ผสม ครับผม
อันนี้รถมาแล้ว
ครับ ได้5 เดือนนะครับเด้อ นั่นละ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม
เบิ่งอีหน่อย
สิเปิดเป็นแม่ลูกมันบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อนี่ครับผม
ฮ้อนแดด
ลูกเพิ่นมาเป็นลูกเจ้าพายุว่าซั่นบ่มีใบอ่ะ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าพายุนะครับเนาะ
ตาใคร
นี่เด้อครับเด้อลูกเป็นลูกสาวครับผม เป็นลูกสาวเจ้าพายุนะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อ
ว่าบ่มีใบมีหลอด
เจ้าของเก่าเพิ่นว่า บ่มีใบนะครับ
แม่เขาต้องนะ
ลูกสาวเจ้าพายุนี่ครับผมแม่ลูกผมนี่
แม่เขา
ขวัญดีดีครับผมลูกสาวครับขวัญครับผมนับมาเลยครับ ขวัญตกส่วงขวาครับผมเกี่ยวลงมา พี่ครับผมเบิ้ง
เอาไปในทีกัน
ขวัญหาบเงินหาบทองก็มีเบิดนะครับเด้อพี่ นี่ครับผม ลูกสาวเจ้าพายุแม่สูง143บวกนะครับเนาะ
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
062
062
986
986
6008จ้ะ
6008ด้วยครับเด้อกิ่งกลางสอบถามแม่หมูได้ครับผม ควายคมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
220,000ค่ะ
220,000
จ้าต่อรองได้
แม่ท้องได้5 เดือนเนาะครับเนาะ
จ้าแม่ไม่
ครับผมซื้อว่าแม่ใหม่มันบ่เนี่ย
จ้า
ผู้ใดสนใจกิ่งกลางหรือมาเบิ่งตัวกิ่งครับมาชมตัวกิ่งได้เด้อครับเด้อ มาฮอดโน้นสั่งแล้วก็โทรหาเราเลยครับผม นี่นะครับผมเป็นลูกเจ้า500,000ผสม ช้างลุ่มภูครับผมตอนนี้เพิ่นเป็นสร้างอุดรแล้วครับ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามมาได้เลยครับเด้อ เอาอีกนะครับเบอร์โทรศัพท์
062
062
986
986
6008จ้ะ
6008แม่หมูนะครับเนาะ
จ้า
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจมาชมตัวกิ่งครับเบิ้งเล็บแข้งเล็บขานะครับผม เล็บดีครับผมเล็บน้อยกอดดีนะครับเด้อแม่ นี่ครับผมในลูกตัวที่ไหนแล้วก็ฮะ
ที่สองในท้องจ้ะ
ตัวที่สองในท้องเด้อครับเด้อ นี่แหละครับโอ้ใหญ่ดีครับหนุนตาดี ลูกเจ้า500,000ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับเด้อ นี่นะครับผมราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ ค่ะ
กูอยากได้เอาไปเลี้ยงให้เลี้ยงมาต่อรองเหรอ
ครับ นี่แหละครับผมแม่ลูกเด้อครับซื้อสองได้สามครับผม ราคา220,000
จ้ะ
โอเคสั้นสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ